เป็นไงคะถูกหวยสองงวดติด
นั่นไง
ไง
นั่นไง นั่นไง
เออ
สาม งวดแล้ว
เออสามงวด
สามงวดติด
สามงวดแล้ว สาม งวด อีงวด งวดแรกนั่น อ่า ขาดทุนไป หมื่น กว่าบาท
อา <chuckles>
ถูก เก้าหมื่น
ครับ
อืม
ขาดทุนไป หมื่น กว่าบาท คิดเอาก็แล้วกันว่าซื้อเท่าไรนะคะ
โอ้โฮ
เอ่อ เขาให้เหมา เขาให้ช่วยเหมาที่รัก
อืม
สงสาร
ทั้งแผงอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ ก็ไปกองสลากไง วันก่อนหวยออกไง เขาบอกว่า "ช่วยหน่อยได้ไหมอะเนี่ย ถ้าขายไม่หมดอะ เล่น แล้วเลขคนไม่ยอมซื้อเลย วันเนี้ยไม่มี ขายไม่ได้เลย เลขมันแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไร" อ้าว ไม่ค่อยสวยแล้วใบเท่าไรล่ะ ตอนแรกเขาบอกใบละ แปดสิบ
ครับ
ใบละ แปดสิบ โอ้โฮ ไม่ไหวอะ มีกี่ มี มี มีกี่ใบตอนเนี้ย มีอยู่เกือบ พัน ใบ
โอ้โฮ
ก็ควัก
นี่ก็ฟาด
ก็ ก็เราก็เลยบอกว่า "เอางี้ไหม คนละครึ่งทาง สัก ห้าสิบห้า" เขาบอก "ห้าสิบห้า ผมก็ไม่ได้อะไรเลย หกสิบ หกสิบ ผมขาดทุนหน่อย" เอา เอาคุณขาดทุนหน่อย แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่า
อืม
อ้าว ช่วยกัน ฉันเหมาหมด
อืม
โดนไป เจ็ดหมื่น กว่าบาท อา
อืมอันนี้งวดแรก
วันแรก
งวด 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 งวด
ล่าสุด
งวด งวด งวดก่อน งวดนี้งวด
อืมงวดที่ถูกขาดทุนอ่าอ่าอ่า
งวดห้าเจ็ดเจ็ดห้าอา งวดห้าเจ็ดเจ็ดห้า งวดนั้น อะ เราก็เหมามา อีกเจ้ามา อีกเจ้ามา โอ้โฮ โดนไป แสนสี่ แล้วอะ พักก่อน พักก่อนไหม แล้วงวดนั้นน่ะถูก สองร้อย กว่าใบ
อืม
งวดนั้นถูกเลขหน้า แล้วก็ถูกเลขท้าย
อ่าใช่ใช่
เลขท้าย สอง ตัว เลขหน้า สาม ตัว
ได้มา
ได้มาครึ่งล้านกว่า ค่อยยังชั่วถอนทุนคืนหมดเลย อันนี้อาจจะเป็นเพราะอานิสงส์ที่เรา เราช่วยเขา พอ พอเรารู้ว่าเราเหมาปั๊บ ทุกคนก็วิ่งมา ทุกคนวิ่งมา "ช่วยไม่ไหวแล้ว โอนเงินมา" โอ้โฮ พร้อมเพย์มันก็พร้อมโอนอะเนาะ พร้อมโอน ตายแล้วยุบจากธนาคาร ตายแล้วไม่เอา ๆ ไม่เอาแล้ว วิ่งหนีเลย ฉันวิ่งหนีเลยค่ะคุณ
อืม
วิ่งหนีขึ้นรถยังใจตุ้ม ๆ ต่อม ๆ ถ้ากูไม่ถูกกูโดนไปแล้ว แสนสี่ โอ๊ย
กลัวไหมหลังจากนี้เวลาไปหน้ากองสลากแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะวิ่งมารุม
ปิดหน้า ปิดหน้า ใส่หมวก ใส่แว่น ไม่ต้องมาพรางตัวหรอก มาสะกิด หือ
อืม
ต้องจุตลอดเลย
ทำได้เออ
ต้องจุตลอด แต่เราก็ต้องไป เพราะว่าที่นั่นมันถูกไงตัวเอง
อืม
ที่นั่นมันถูก
อ๋อ
บางที เจ็ดสิบ บาท หกสิบ บาท อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แต่ละงวดคือเราจะไม่เพลากว่าหลักหมื่นเลยใช่ไหมคะเวลาซื้อ
เออ ต่อไปก็เพลาแล้วจ้ะ เพราะได้ทุนคืนหมดแล้ว งวดที่ผ่านมาก็ถอนทุนคืนได้
อ๋อ
ร้อยห้า ใบร้อย
อืม
ร้อยสิบใบ
ร้อยสิบใบใช่ใช่
เพื่อนแย่งไป สอง ใบ เหลือ ร้อยแปด ใบ
อืม
เท่าไรครับพี่รายรับ
ได้มาสองแสน กว่าบาท เพราะมันแค่ สอง ตัวหน้าไง เอ๊ย สองตัวหลังไง
อืม
สองตัวหลัง
อืม
ส อ่า ร้อย ใบก็ สองแสน ใช่ไหมได้สองแสน
อืมงวดที่แล้วหมดไปเท่าไหร่คะ
กว่าบาท สี่หมื่น ก็ได้ได้กำไรหมื่น
ได้ได้กำไรอยู่แสนกว่าแล้ว
แสนแสนกว่าบาทเบาๆ
งวดงวดงวดนี้วางงบไว้เท่าไหร่
อ่า ไม่เกิน สองหมื่น
อืม
พอแล้ว ไม่เสียวแล้ว
อืม
เส้นเสียวทำงานเยอะแล้ว พอแล้ว ๆเออ
อืม
สงสัย
มีมี
อย่างเลข
ว่าพี่ฮายไปเอาเลขมาจากไหน
เออใช่
เออ
เออ เนี่ยทุกคนถาม ตอนนี้นะเจอหน้านะ แล้ว inbox มาเต็มมาก แล้วก็น้อยใจ แล้วก็โกรธ แหม เวลาซื้อไม่เห็นจะเห็นเอาเลขมาโพสต์เลยคุณขา ถ้าคนซื้อตามดิฉันนะคุณตายแน่ ๆ ที่ งวดวันที่ หนึ่ง ที่ผ่านมาอะเนาะ คุยกันวันที่ สามสิบ หรือ สามเอ็ด ไม่รู้ เราก็โอเค ซื้อ ซื้อติดไว้หน่อยนะ อายุข้า ห้าเก้า ท่านก็พูดอย่างงี้
อืม อืม
อา เราก็ไปหาเลข ห้าเก้า ได้มาแค่นั้นแหละ ร้อยใบ
อืมๆ
ร้อยสิบ ใบ มันก็เลยโป๊ะเลยคุณขา มันก็เออ
อืม
โชคดีไป อย่างเงี้ย
อืม
เงี้ย มัน มัน มันไม่รู้ความบังเอิญน่ะ เออ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มือเรา เรา เราฉมัง
ขึ้น อืม
มือขึ้น
จับอะไรก็ได้
แต่ตอนเนี้ยก็ไม่กล้าจะ จะ จะเสี่ยงมากแล้ว เพราะขี้เกียจลุ้น
อืม
ลุ้นแล้วเหนื่อย คือเราคิดตลอดเวลา โอ้โฮ กูตามทุนอยู่ สามแสน กูตามทุนอยู่ สี่แสน เสียดายตังค์อะคุณขา
อืม
แล้วยิ่งช่วงนี้เงินทองมันหายากมาก อยากบอกทุกคนนะคะ อย่า drama นะ คือซื้อเท่าที่ตัวเองมีแรง เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทกับชีวิตนะคะทุกคนขาอืม
อา อืมธุรกิจปลาล่ะคะ ยังไง ก็ยังขายดิบขายดี
ก็ ยังขายดิบขายดี ขอบคุณลูกค้าที่น่ารัก อาจจะเป็นเพราะว่ามาตรฐานของเรามันดีขึ้น นี
เอ่อ โรงงานเสร็จหรือยังคะ?
เพราะว่า โรงงาน โรงงานยังไม่ได้สร้าง เขายัง ยังไม่กล้าเสี่ยงถึงขนาดนั้นที่รัก
อืม
ไม่กล้าเสี่ยงเอาจริง ๆ เอาเป็นว่าพี่ฮายก็จะมีแค่เช่าเป็น เป็นห้องไว้ทำโรงงานเล็ก ๆ เท่านั้นเอง เราไม่ได้เปิดโรงงานใหญ่โตอะไรมากมาย เพราะว่า ร เรายังไม่รู้ว่าทางหนีทีไล่มันเป็นยังไง เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเหมือนเดิมไหม หรือมันจะ ไม่เหมือนเดิม หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการทำอะไรตอนนี้ต้องวางแผนทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็เริ่มมาขายน้ำพริกแมงดา
อืม
น้ำพริกปลาร้าของแม่อะขายดีอยู่แล้ว ก็เป็นน้ำพริกแมงดาเริ่มเข้ามา แล้วก็เริ่มมีไส้กรอก มีไส้อั่ว มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามา
เห็นบอกตอนแรกซื้อที่ไว้แล้ว
ซื้อที่มาแล้ว ซื้อที่น่ะของพี่ฮายมีอยู่แล้วเอาจริง ๆอะ
แต่ว่ายังไม่ กิ
ยัง ยังไม่คิดลงทุน ถ้าลงทุนไปก็ต้องประมาณอีกไม่ต่ำกว่า ห้าล้าน เพราะฉะนั้นเรา
อืม
เราไม่ไหว
อืมเซฟไว้ก่อน
เอาแค่นี้ไว้ก่อน คือทางธนาคารก็มายื่นเยอะมากธนาคารหลาย
อืม
ๆ ธนาคารบอกว่า อยากทำเป็นเป็น
เอาไหม
เขาเรียกอะไรอะคะ
เอส เอ็ม อี ใช่ไหมคะ?
เอสเออ ใช่ อยากทำไหม ก็จะเอางบเท่าไรก็ได้ตั้งแต่
อืม
ห้าแสน ล้านหนึ่ง
อา
สามล้าน ห้าล้าน สิบล้าน พร้อมที่จะ จะ เพลย์ นะ โอ้โฮ
เออ <chuckles>
เอ
เครดิตดีอะ <chuckles>
อ เครดิตดี เครดิตดี ขอบคุณมาก ๆ เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ถ้าวันไหนถึงเวลาแล้วจะบอกนะคะ
เอาแค่ในครัวเรือนก่อน
เอาแค่ในครัวเรือนก่อน เบา ๆ ก่อนเนาะ
แต่เราก็ได้กำไรมาเยอะมากแล้วไหมคะในช่วงนี้
อืม
เออ ก็โชคดีที่ช่วงโควิดไม่ได้เอาเงินเก่ามาใช้ พูดอย่างงี้ดีกว่า
อืม
เราไม่ได้ได้กำไรอะไรเยอะหรอก เพราะว่าพี่ฮายขายถูกมาก
อืม
โล ร้อยยี่สิบ แล้วก็ค่าส่งอีก ห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาท ก็ ค่าส่งก็ได้ไป อย่างเงี้ย พี่ฮายรับมาประมาณเกือบ ร้อย แล้วอะ เกือบ ร้อย แล้วอะ มันก็ค่าถุง ค่าไฟ ค่านู่นนี่นั่นอีก ถ้าคนได้กำไรแบบ จิมิมดมากเลยอะ เออ เล็กมาก น้อยมากอะ ก็ <laughs> น้อยมากอะ
อะ งานร้องเพลงไม่รับแล้วตอนนี้
รับสิจ๊ะรับสิจ๊ะ
อ๋อๆ
โอ๊ยนี่อารมณ์เสียล่าสุดนะคะ
ๆ ๆ
เมื่อ สอง วันที่ผ่านมา
ทำไมคะ?
ได้ เป็นเงินที่ได้ตังค์เป็นงานที่ สอง ตั้งแต่หลังโควิดคุณขา
ก็เราเป็นการ
ฝนตก
งานฟรี
ฝนตก อิฉันก็อยากไมค์มาก อยากไมค์
เออ
อุ๊ย แต่งตัวแบบเตรียมชุด กูจะเปลี่ยน สาม ชุดหน้าเวที เก็บกดมากกับการที่เรา เรารอคอยอะนึกออกเปล่า
เออ
แล้วเสื้อผ้ากูซื้อก่อนโควิดกูยังไม่ได้ใส่เลย อะไรอย่างเงี้ย ขนมิ้ง ขน อ่าไก่เฟอร์
เฟอร์
พอฝนลงมาเป็นขนหมาหมดเลย ห้อย โอ๊ย อารมณ์เสีย
เออ
เลยไม่ได้ร้องเลย ร้องได้ สี่ เพลงใส่ชุดเดียวแล้วรันยาวเลย
อืม
แล้วคนดูก็ไม่หนี
อ๋อ
เรา เราจะหนีก็กระไรอยู่ อะทีนี้ไฟเริ่มปับ
อืม
ๆ ๆ ๆ กลัวไฟดูด อะ เราหยุดกันเถอะก่อนที่เราจะตายนะคะตอนนี้ เออแต่ตอนนี้งานก็เริ่มเข้ามาแล้ว
เออ
เริ่มเข้ามา
อืม
แต่ยังไงก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไว้ใจ เพราะว่าตะเข็บชายแดนบ้านเราเป็นกันหนักมาก เพราะฉะนั้นเล็ดลอดเข้ามา
อืม
พี่ฮายเพิ่งไปตะเข็บชายแดนมา มีเล็ดลอดนะจ๊ะ
อืม
เขาเข้ามาทางปกตินะจ๊ะ ว่ายน้ำข้ามก็มี อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเดินข้ามได้เลยนี่คุณ
อืมๆ
แค่ ห้าสิบ เมตร อย่างเงี้ย น้ำก็แห้ง เงี้ย เขาก็เดินเข้ามาได้ เราก็นึกในใจ เฮ้ย อย่างงี้ คนมันกลัวตายอะ เราก็เข้าใจอะ มันก็มีเล็ดลอดเข้ามา เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตรวจสอบ แล้วก็ไม่ได้ตรวจโรค อย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องช่วยกันนะ ดูแลตัวเองนะอืม
ค่ะ
นะครับ
แปดสามแปดแปดค่ะ
อืมแผงอยู่ตรงนี้นะคุณแม่ ตรงนี้มีแผงเต็มเลย
ไม่ได้บอกนะคะ